สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะพามาที่ร้านข้าวแกง 15 บาทนะครับ ของป้าแอ๋วนะครับ ถนนแจ้งวัฒนะนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเลี้ยวเข้ามาในร้านนะครับ ตอนนี้ก็มาที่ลานจอดรถนะครับ จุดสังเกตของเรานะครับก็อยู่ข้างๆกันกับโรงเรียนปัญญาภิวัฒน์นะครับ หรือ CPO นะครับ Academy นะครับ ก็คือตึกนี้เลยนะครับ ขับเข้ามาก็จะมีลานจอดอยู่ด้านหลังนะครับ ร้านข้าวแกงป้าแอ๋วนะฮะ 15 บาทสำหรับคนรักการประหยัดนะครับ กินอิ่มนะฮะ ร้านนี้มีชื่อเสียงเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้าปากซอยนะครับ ยังไงท่านใดมาก็แวะเวียนมาครับข้าวแกงป้าแอ๋วนะครับ นี่ฮะเราก็พามาชิมนะครับ วันนี้ก็มาสายหน่อยนะครับ หลังจากแวะมาดูงานแล้วก็มาทานข้าวเที่ยงกันนะครับ ข้าว1จานนะครับ1อย่าง15 บาทนะครับ2อย่าง20นะครับ ตอนนี้เราก็นี่ฮะคุ้มค่าครับปลาทูก็ตัวละ30นะครับ ข้าวจานละ20 2จาน40 บาท คนเดียวกิน2จานนะครับ40 บาทอิ่มเลยนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาแถวแจ้งวัฒนะนะฮะก่อนถึงเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ ข้างตึก CPO Academy ก็แวะเวียนมาได้นะครับ คุ้มค่าครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับกับข้าว 1 อย่างต่อ 1 จาน 15 บาท 2 อย่าง 20 บาทนะครับ คนเดียวกิน 2 จานไปเลยนะฮะอร่อย รสชาติดีนะครับ ราคาประหยัด ฝากกดติดตามด้วยนะครับ